มีความพร้อมนะครับ เพราะว่าเราก็ได้ทำการ จริงๆแล้วได้ได้ทำงานมาตั้งนานแล้วล่ะเพียงแต่วันนี้มันก็เป็นกำหนดเป็นวันสัญลักษณ์ว่าจะให้มีการกระจายวัคซีน ไปให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศนะครับแล้วที่สถานีกลางบางซื่อเราก็ได้ ทำการฉีดให้กับกลุ่ม บุคลากรทางด้านขนส่งสาธารณะซึ่งเป็น คนที่มีความเสี่ยงมากๆเพราะว่าต้องสัมผัสกับผู้คนเยอะนะครับก็ฉีดไปได้เยอะแล้วอาทิตย์นี้เราก็จะเน้นฉีดครู นะครับ ทั่วกรุงเทพมหานคร เพื่อรองรับการเปิดเทอมของนักเรียนนะครับ ก็จะทำให้ บรรดาผู้ปกครองได้สบายใจได้มั่นใจได้ว่า บุตรหลานก็จะมีความ ปลอดภัยนะครับได้รับวัคซีนกันทั่วหน้า แล้ว เมื่อ ได้ข่าวนะครับจากทาง จีนมาว่า วัคซีนซิโนแวคเนี่ย ซึ่งเราใช้อยู่นะครับ ใช้เป็นวัคซีนที่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยอยู่เนี่ย กำลังจะขอ ครอบคลุมอายุไปจนถึง สามขวบเพราะฉะนั้นก็ขอให้บรรดาผู้ปกครองนะครับพ่อแม่ นะครับที่มีลูกเล็กเนี่ย เราช่วยกัน ตั้งใจว่าขอให้การอนุมัติการใช้วัคซีนลงไปถึงเด็กอายุสามขวบเนี่ย ให้ให้มีการอนุมัติได้เร็วที่สุดรัฐบาลให้ความมั่นใจนะครับให้คำยืนยันว่า เมื่อมีการอนุมัติไปจนถึงช่วงอายุใดเราก็จะตาม จัดการวัคซีนจัดวัคซีนไปให้บริการกับคนทุกช่วงอายุที่วัคซีนจะให้บริการทั่วถึง ฟังกระทรวงสาธารณสุข ไม่ต้องไปฟังโรงพยาบาล นะครับ ก็สับสนเพราะว่าฟังหลายฟังหลายฟัง สับสนเพราะฟังทางไลน์ ฟังทาง โซเชียลแต่ไม่ได้ฟัง ผู้ที่รับผิดชอบ ผู้ที่รับผิดชอบมีอยู่แค่นี้ครับในการจัดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยมีรัฐมนตรีช่วยมีท่านปลัดมีท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคอธิบดีกรมการแพทย์นะครับ แล้วก็ เราก็ให้การ ให้การสื่อสารเท่ามากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้ว แต่ละโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขต้องออกมาแก้ข่าวว่าไม่มีการเลื่อน และไม่ได้เคยเลื่อนนะครับเพราะนั้นก็ต้อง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 ฟังจากคนที่ มีหน้าที่รับผิดชอบแล้วก็ฟังไม่ต้องฟังเยอะฟังทีเดียวนะ ยืนยันว่ามีคนมีฉีดมีวัคซีนฉีด มีวัคซีนฉีดตามนัด นะครับ ใครนัดได้วันไหนก็ก็มีวัคซีนฉีดวันนั้นนะครับ โอเคไหม I have said repeatedly that everything
ชาลีฟออกมาเลย
We have already started months ago.